ว่าสเปคของโอตานิน่าสนใจยังไงทำไมผมถึงใช้ยางโอตานิแบรนด์ระดับโลกแบรนด์ชั้นนำที่ใช้ในการแข่งขัน Formula One ที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้วแบรนด์มันดังขนาดนั้นแหละแล้วเราจะเปลี่ยนใช้ยางโอตานินี่เป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังโอตานิเนี่ยเขาจะใช้แผ่นประมาณสักสิบห้าเซนสิบห้าเซนยี่สิบเซนนี่แหละแล้วก็มาต่อกันเรียงกันแล้วก็เนื้อโฟมเนื้อโฟม
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
วันนี้สวัสดีในบรรยากาศแตกต่างนิดนึงนะไม่ได้เจอกันนานกับเรื่องเทสลารีวิวให้ดูกับยางก็เป็นยาง อี วี ของโอตานิแบรนด์ไทยนี่แหละครับตอนที่ผมเปลี่ยนไปตอนนั้นรถวิ่งมาประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเนาะตอนนี้รถก็วิ่งมาเอ่อวิ่งไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลแล้วก่อนที่จะไปดูประสิทธิภาพเดี๋ยวผมจะมาเล่าสเปคให้ฟังนะครับว่าสเปคของโอตานิน่าสนใจยังไงทำไมผมถึงใช้ยางโอตานิใช้ยางแบรนด์ไทยจากเดิมเป็นยางเอ่อ Pirelli P Zero นะครับเอ่อเส้น หนึ่งหมื่นหกพัน เนาะถ้าเราเปลี่ยนสี่เส้นนี่ก็เอาเรื่องเลยตอนนี้ยางโอตานินี่ผมเปลี่ยนมาเออสองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับพร้อมสลับยางด้วยตอนนี้วิ่งไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังก่อนนะครับสเปคของยางนะครับเออแน่นอนยางเดิมติดรถมาก็จะเป็นของ Pirelli P Zero ซึ่งเป็นยางแบรนด์ระดับโลกแบรนด์ชั้นนำที่ใช้ในการแข่งขัน Formula One ที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้วแบรนด์มันดังขนาดนั้นแหละแล้วเราจะเปลี่ยนใช้ยางโอตานินี่เป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่ายางโอตานิที่ผมสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายๆคนที่ใช้รถ อี แรง torque แรงบิดแล้วก็น้ำหนักตัวที่มากมากกว่ารถธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่ารถธรรมดาอยู่แล้วน้ำหนักตัวมากขึ้นนี่สองตันนะครับรถธรรมดาก็จะตันตันกว่าๆนิดนึงนะครับยางรถเนี่ยถามว่าเป็นยาง อี วี ไหมก็ควรนะผมว่าควรจะเป็นยาง อี วี นะเพราะว่ายาง อี วี มันรับน้ำหนักทั้งแรงเอ่อน้ำหนักของตัวรถนะครับแล้วก็แรงบิดเวลาเราออกตัวเราออกตัวเร็วอะออกตัวแรงอะรถเอ่อ performance ระดับห้าร้อยกว่าแรงม้าเนี่ยบางทีเราต้องการเอ่อความแรงนะในการออกตัวสี่แยกไฟแดงปุ๊บแล้วก็ออกกดปื๊ดไปเลยหนีไปเลยยางก็สำคัญเวลาเรื่องเอ่อแรงบิดเนาะแล้วก็การรับผมใช้ยางโอตานิ เค เอ็น หนึ่งพัน นะครับก็สเปคเดิมสเปคเดิมเท่ากับยางของ Pirelli P Zero นะครับสเปคของเอ่อโอตานิเนี่ยนะครับจะเป็นสเปค Y นะครับ Y ก็คืออะไร Y ก็คือสเปคเรื่องความเร็วนะครับก็สามารถทำความเร็วได้สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งรถ Tesla Model Y Performance ก็ทำความเร็วได้สูงสุดสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วก็ถือว่าสเปคนี่ก็ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อน้ำหนักนะครับ เรื่องการการรับน้ำหนักนะครับ การรับน้ำหนักต่อเส้นนะครับ สอง สอง ห้า สาม ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยรับน้ำหนักได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วน สอง เจ็ด ห้า สาม ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็รับน้ำหนักได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ งั้นทั้ง สี่ เส้นเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ สามพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งตัวรถก็ขนาด สอง ตันเนาะ ก็ สองพัน กว่ากิโลกรัม ก็ยังมีน้ำหนักเหลืออยู่อีกประมาณ หนึ่ง ตันกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับโหลดนะครับ ส่วนประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานนะครับ ก็คือ A คือประหยัดสุด แล้วก็ G คือเอ่อสิ้นเปลืองสุดนะครับสำหรับโอตานิเองเนี่ยทำได้ระดับ B นะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนเปียกนะครับ ก็ A ก็คือยึดเกาะได้ดี แล้วก็ G ทำได้แย่สุด ส่วนยางโอตานิก็ทำได้ระดับ A นะครับเรื่องเรื่องความดังของของยางนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า หนึ่ง ขีดก็คือทำได้ดีนะครับ แล้วก็ สาม ขีดก็คือทำได้แย่สุดสำหรับยางโอตานิเองทั้งสองขนาดนี้ก็ทำได้ สอง ขีดนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อันนี้คือตัวเลขตามสติกเกอร์ที่ยางให้มา ส่วนสเปคของยางเอ่อ Pirelli P Zero นะครับ ที่ยางเดิมติดรถมา ขนาดสเปคเท่ากันเลยนะครับเอ่อความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อเส้นเหมือนกัน สเปคเท่ากัน แล้วก็ การยึดเกาะถนนก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ได้ได้ได้ A เหมือนกัน Pirelli P Zero นะครับ เป็นยาง อี วี ติดรถมาแน่นอนอยู่แล้วครับ เออเป็นแบรนด์ระดับ เอ่อ Pirelli เนาะ เอ่อแบรนด์ เอฟ วัน ที่ใช้กันทั่วโลก แล้วก็แบรนด์แบรนด์รถสปอร์ต แบรนด์แบรนด์รถหรู แบรนด์รถยุโรปอะไรต่างๆ ก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะ เราก็จะเปรียบเทียบกับอันนั้นก็คงจะไม่ได้ นะครับ แล้วก็ เอ่อการยึดเกาะถนนนะครับ Pirelli ก็ทำได้แน่นอนอยู่แล้ว Pirelli ทำได้ดีอยู่แล้วทำได้ระดับ A แล้วก็ระดับความดังนะครับ Pirelli ก็ทำได้ สอง ขีดนะครับ ด้านใน P Zero มีอะไร เอ่อโอตานิก็มีอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามีแผ่นซับเสียงด้านในเหมือนกันเอ่อ Pirelli เนี่ยเขาจะเป็นแผ่นยาวๆประมาณสักถ้าวงหนึ่ง Pirelli รู้สึกว่า สาม แผ่นของโฟมในรอบวงยางนะก็จะต่อกันประมาณ สาม แผ่น โอตานิเนี่ยเขาจะใช้แผ่นประมาณสัก สิบห้า เซน สิบห้า เซน ยี่สิบ เซนนี่แหละ แล้วก็มาต่อกันเรียงกัน แล้วก็เนื้อโฟม เนื้อโฟมของเอ่อ Pirelli จะมีความละเอียดกว่าความนุ่มกว่านะครับ เอ่อคล้ายๆกับ ง่ายๆเลยคล้ายๆกับฟองน้ำที่เราล้างจานอะกว่าแข็งกว่านั้นนิดหนึ่งนะครับเนื้อเนื้อโฟมของ Pirelli นะครับ แต่ถ้าเนื้อโฟมของโอตานิเนี่ยเนื้อโฟมเขาจะประมาณเอ่อแข็งกว่านะครับ แล้วก็ มันความนุ่มน้อยกว่าเนาะแต่ว่าซับเสียงได้ดีไหมก็ผมว่ามันก็ได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าจะไปสู้แบรนด์ดังก็คงจะยากหน่อยครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการการซับเสียงนะมีแผ่นซับเสียงเหมือนกัน หลังจากการใช้ยางมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือว่าเกือบเกือบห้าเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับก็ช่วงแรกที่ใส่มาเนี่ยความนุ่มรู้สึกได้เลยเพราะว่ายางเก่าก็หมดอายุแล้วเนาะ เจ็ดหมื่น กว่ายางตัวนี้ที่ใส่มาช่วงแรกนุ่มแล้วก็วิ่งได้ดีเกาะถนนได้ดี นะครับแล้วก็ความเงียบใช้ได้เลยรับได้เลยตอนแรกนี่โอ้โหผมยังตกใจนะว่าได้ได้ราคาขนาดนี้แล้วก็ได้คุณภาพขนาดนี้นี่ผมแบบว่า happy มากแต่หลังจากที่ผมใช้ไปเกือบเกือบห้าเดือนตอนนี้ยางเริ่มมีความ ค่อนข้างจะแข็งไวกว่าของ Pirelli เนาะแล้วก็ เสียงเริ่มมาแล้วเสียงเริ่มมาส่วนการกินดอกยางทางเส้นคู่หลังเนาะเอ่อ Model Y Performance เนี่ยจะเป็นทุกเป็นเป็นทุกคันอยู่แล้วดอกยางข้างหลังด้านในคู่หลังด้านในนะก็จะเป็นทุกคันอยู่แล้วอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปสลับด้วยนะครับก็สักผมกะว่าสัก สองหมื่น ก็สลับเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะเริ่มดังแล้วมันจะดังมากขึ้นเลยนี่ต้องสลับยางให้มันเสมอกันโอเคแต่ถามว่ายังรับได้ไหมรับได้เสียงไม่ได้ดัง ไม่ได้ดังแตกต่างจาก Pirelli นะผมว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันสมัยที่เราได้รถมาใหม่ก็ Pirelli มันก็จะเริ่มมีเสียงช่วงประมาณสัก สองหมื่น กิโลเนี่ยเริ่มมีเสียงของของยางขึ้นมาแล้วยางก็เริ่มแข็งแล้วแต่เอ่อโอตานิอาจจะไปเร็วกว่านิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่อง ช่วงนี้ฝนตกเนาะเรื่องการยึดเกาะถนนเนี่ยทุกวันนี้ก็ฝนตกเมษาพฤษภาฝนตกฉ่ำเลยก็วิ่งฝนวิ่งลุยฝนวิ่งทางโค้งนะครับก็เกาะถนนได้เป็นอย่างดีก็ผมว่าเอ่อก็ไม่ได้ทำให้ ไม่รู้สึกแตกต่างกับยาง Pirelli เท่าไหร่นักนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะครับ Pirelli เส้นหนึ่งหมื่นหกพันเราเปลี่ยนสี่เส้นก็หกหมื่นสี่พันเนาะโอตานิเออเราเปลี่ยนสี่เส้น สองหมื่นสามพันห้าร้อย แตกต่าง สี่หมื่น กว่าบาทนะครับก็เราเอาส่วนต่าง สี่หมื่น กว่าบาทเราใช้ Pirelli สัก ห้าหมื่น กิโลเราใช้โอตานิสัก สี่หมื่น เราก็ยังได้ส่วนต่างมาเปลี่ยนยางใหม่เนาะผมว่ามันก็คุ้มนะเราใช้ยางใช้รถแบบว่าลุยได้มากขึ้นบางทีเราไปเที่ยวต่างจังหวัดบางทีไปเจอถนนที่เป็นลูกรังเนี่ยเราเห็นเราใช้ยาง Pirelli นี่เราไม่กล้าลงนะเพราะว่าเรากลัวอะไรกลัวหนึ่งเรื่องการปะกลัวเรื่องยางแตกเพราะว่าอันนี้รถเทสลาเออรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ไม่มียางอะไหล่มาให้นะเราก็กลัวเรื่องการปะเรื่องอะไรเงี้ยพอใช้ยางโอตานิเนี่ยทำให้เรากล้าใช้รถมากขึ้นเออเห็นถนนที่เป็นทางลูกรังเราก็กล้าลุยมากขึ้นเพราะว่าเต็มที่เราก็เปลี่ยนแค่เส้นหนึ่งเนาะเส้นหนึ่งมันก็ไม่กี่ตังค์อะยางมันจะรั่วมันจะแตกอะไรเราก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดก็ยังสบายกว่านะครับยังถูกกว่าประหยัดกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนใช้เทสลานะครับก็ ยินดีกับคนที่ได้รุ่นใหม่ที่จะส่งมอบกันก็วันนี้ผมมีแกดเจิตมานำเสนอให้ทุกคนนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Jowua นะครับสิ่งแรกก็คือตัวนี้นะครับหมอนรองคอ ยิ่งตัวนี้มันไป ถอดซักได้นะ สินค้าคุณภาพจาก Jowua อยู่แล้วเนี่ยเวลาถอดมาปุ๊บรูดซิปต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแน่นแล้วก็มีตัวนี้ไว้สำหรับที่เราติดด้านหลังเนาะติดด้านหลังของหัวหัวหมอนตรงตรงพนักพิง ตรงนี้ก็จะมีเป็นผ้าคล้ายๆกับผ้าสักหลาดนะนุ่มๆแล้วก็คือมันนุ่มมากอะชอบอะนี่ครับติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีกิฟล็อกอยู่แล้วเนาะเนี่ยจะถอดตัวนี้มาก็ได้หรือว่าเออใส่ตัวนี้เข้าไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยแค่นี้เอง นี่ครับ สบายมากอะ ดูนะว่าเราขับรถไปแล้วแบบว่านั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจอดพักจอดนอนอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่า หลับยังไงก็หลับอีกหนึ่งอันที่ผมจะมาแนะนำก็คือตัวนี้ครับเห็นอาจจะงงใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงจริงๆแล้วใช้งานไม่ยาก มันเป็นลิ้นชักครับไว้ติดตรงด้านล่างของหน้าจอกลางข้างในรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่ไม่ธรรมดาเพราะอะไรเพราะว่ามันสามารถปรับได้นี่ปรับอย่างนี้ได้ปรับขึ้นลงได้นะครับปรับระดับได้เลยนะครับแล้วก็ให้ไฟตัวนี้มาด้วยไฟนี้ใช้งานยังไงนี่เปิดมาปุ๊บติดเลย นี่นะครับไฟนี้ชาร์จชาร์จกับอะไรชาร์จกับไอตัวที่ชาร์จโทรศัพท์หน้ารถ นะครับเป็น wireless นะครับอันนี้ก็ wireless เหมือนกันเนี่ยครับนี่เปิดเปิดได้สามระดับนะครับ กลางวันแสงมาจะน้อยหน่อยด้านหลังก็เปิดได้นะ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นไฟอย่างนี้เราสามารถที่จะไปติดกับไอตัวเออ magnet ในรถอะไรก็ได้เราตั้งไว้ตรงไหนแล้วว่ากลางคืนสมมติว่าเราจะต้องใช้ไฟใช้อะไรเราไปแคมป์ไปอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้ก็ ก็ก็ง่ายเลยให้ไฟมาด้วย นี่ในกล่องก็จะมีตัวนี้หนึ่งตัวนะครับมีเลื่อนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไปคล้องกับตรงหลังจอเนาะแล้วก็มันก็มีตัวล็อกแต่ว่าตัวนี้เขาก็จะมีตัวเป็นเอ่อบุนุ่มมาแล้วนะคล้ายๆกับเป็นเอ่อพลาสติกกันรอยอยู่แล้วนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเอ่อที่เป็นใส่ที่ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ยู เอส บี เอ ซี นะครับมีไฟ เอ่อสามสิบ ยี่สิบนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยครับตรงนี้ก็จะมีช่องต่อสำหรับสายเนี่ยครับแล้วก็ยัดใส่เข้าไปในช่องนี้เลยนะครับนี่ง่ายๆแล้วก็มีมีเป็นแม่เหล็กดูดเนาะ แล้วก็สายตัวนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งเข้ากับในรถนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกับหน้าจอให้ดูนะครับว่าติดไงจริงมาครอบไปกับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่นิดนึงนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็ดังแป๊กแค่นี้เองเสร็จแล้ว แล้วเวลาใช้เนี่ยเราก็ดึงอันนี้ออกมา ง่ายๆ ง่ายเลย แล้วก็ส่วนไฟตัวนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ มันก็จะมี magnet ติดอยู่แล้วเนาะ เนี่ยพอโดนปุ๊บแสงมันก็ออกมาอย่างนี้เลย นี่ครับ แล้วก็จิ้มไป นี่ติดแล้วครับอ๋อส่วนสายนี่นะครับ เราก็เราก็จะชาร์จไฟกับตัวเอ่อแป้นชาร์จโทรศัพท์ของ Jowua ได้อีกตัวหนึ่ง หรือว่าเราชาร์จกับโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์กล้องก็มีตัวนี้มาเป็นตัวกระจายไฟมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อตัวนี้ให้ดูนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อเข้ากับด้านหลัง แล้วก็มาเสียบเข้ากับตัวจ่ายไฟด้านหลังเนี่ยตรงช่องแอร์ด้านหลัง พอปึ๊ดมันก็จะขึ้นไปชาร์จไฟตรงนู้นเลย ตรงสังเกตที่โทรศัพท์นะครับ เนี่ยตอนนี้โทรศัพท์ก็ขึ้นชาร์จแล้วเนาะอ๋อโอเคครับสำหรับการเอ่อมาคุยเรื่องยางโอตานิเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนตัวก็ถือว่าคุ้ม ถ้าถามว่าเอ่อถ้ามาหมดตัวนี้แล้วมาหมดยางหมดสภาพหมดอายุแล้วเนี่ยพอทักห้าหมื่นหกหมื่นกิโลแล้วผมเปลี่ยนอะไรผมว่าผมก็เปลี่ยนโอตานิเนี่ยนะ เปลี่ยนตัวนี้ผมว่ามันคุ้มค่าดีนะครับ คนที่ใช้ อี วี ไม่จำเป็นต้องเป็นเทสลานะครับ เป็น อี วี ยี่ห้ออื่นก็ลองหันมามองยางโอตานิดูนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ลองก่อนครับ แต่ว่าหลายๆคนหลายๆเสียงลองแล้วเอ่อเขาบอกว่าดี เขาบอกว่าเอ่อใช้ได้ วันนี้ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งบอกว่าดี บอกว่าใช้ได้ในราคาที่ย่อมเยายางโอตานิก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแบรนด์ไทยที่เอ่อทำคุณภาพมาให้ให้ทับเทียมกับแบรนด์ดังระดับโลกเลยทีเดียว ก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะครับ โอตานิก็ทำมาได้ดีเอ่อสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Jowua เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์หรือว่ากดไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Jowua ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ